โอ้จุ๊บพ่อใหญ่เลยนะจุ๊บพ่อนะจุ๊บโอ้ยจุ๊บจุ๊บรักพ่อเหลือเกิน รักพ่อลูกโอ้รักจริงๆโอ้รักจริงๆจุ๊บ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 โอ้รักพ่อมากเลย โอ้ ลูกชายพ่อรักจริงๆเลยคิดถึงไหมคิดถึงพ่อไหมลูก คิดถึงไหมโอ้ยเจาะหัวพ่อเหรอ รักพ่อจริงๆเลยเนาะ รักพ่อที่สุดเลยโอ้เจาะหัวเล่นหัวเล่นหูเล่นหาง กินกลางตลอดตัวอ่ะอ่ะว่ากันไป จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อนเออจุ๊บแก้มพ่อหน่อยโอ้น่ารักจังเลยลูกพ่อไปไหนไปไหนลูก ไปไหนไปไหนไหนไปไหนลูก มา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 จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อนเร็วเร็วจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มให้จุ๊บแก้ม จุ๊บแก้มพ่อก่อน เร็ว เจาะหัวไงจุ๊บแก้มไหมลูกแก้มอยู่นี่แก้มอยู่นี่เนี่ยจุ๊บแก้มหน่อยเร็ว มามามาจุ๊บแก้มก่อน อืม แม่เศร้าหัวพ่อใหม่ลูกถอนงอกอะถอนงอกให้พ่อเหรอ นะ ลูกชายถอนงอกให้พ่อเหรอ ถอนงอกให้พ่อเลยครับ จุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บแก้มกันโอ้ยไม่รักจริงๆรักจริงๆอ่ะจุ๊บแก้มหน่อยเดี๋ยวจุ๊บแก้มพ่อก่อน ไปไหนลูกไปไหน ไหนครับไปไหนครับจุ๊บแก้มกันเดี๋ยวมาจุ๊บแก้มหน่อย จุ๊บแก้มกันเออจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มโอ้ยลูกชายจุ๊บแก้มหน่อยโอ้ย รักพ่อจริงๆโอ้จุ๊บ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  ไปไหนลูกไปไหนลูก ไปไหนครับไปไหนครับ จุ๊บแก้มดีกว่าอ่ะมาจุ๊บแก้มกันหน่อยเร็ว เร็วจุ๊บแก้มหน่อยเออต้องจุ๊บแก้มกันดิ รักกันจิ รักพ่อต้องจุ๊บแก้มพ่อสิลูก มาจุ๊บแก้มพ่อหน่อยเร็วแก้มนี้อ่ะจุ๊บแก้มนี้หน่อยจุ๊บหน่อย อย่ากัดหมอนพ่อดิหมอนพ่อบุบหมดแล้วลูกเออจุ๊บแก้มดีกว่าเรารักกันเนาะ อืมรักพ่อจริงๆเลยเนี่ยลูกชายพ่อรักพ่อสุดๆเลย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บแก้มหน่อยเร็ว โอ้ จุ๊บแก้มจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มโอ้ย ถอนงอกพ่อเลยลูกถอนงอกถอนงอกหน่อยหางอกให้พ่อหน่อย หางอกหน่อยหางอกหน่อยครับ มีไหมมีงอกไหมลูก มีงอกไหมลูก มีงอกไหม หัวพ่อจะล้านหมดแล้วเนี่ยลูกแทะแทะ จิเลสแทะหัวพ่อลูก แทะเหม่งพ่อนะ อ๋อแทะ จุ๊บกันดีกว่าจุ๊บกันดีกว่าเออ นี่ตรงนี้ตรงนี้จุ๊บแก้มตรงนี้นี่เนี่ยตรงนี้ จุ๊บตรงนี้สิลูกเนี่ยเออตรงนี้ดิเนี่ยจุ๊บแก้มหน่อย ทำไมอ่ะ เออจุ๊บตรงนี้ดิเออจุ๊บนี่เออจุ๊บตรงนี้เราจุ๊บตรงไหนอะลูก อืมรักพ่อสุดๆเลยเว้ย จิ๊ดลิดนี่จิ๊ดลิดนี่รักพ่อสุดๆเลย รักพ่อสุด มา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  ไปไหนลูกไปไหนไปไหนลูกไปไหน ชายไปไหนลูกชายไปไหนเนี่ยลูกชายเนี่ยลูกชายพ่อไปไหน จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อนเร็วจุ๊บแก้มหน่อยอันนี้เร็ว โอ้ยมันน่ารักอย่างนี้นี่เอง พ่อจะไม่หลงได้ไงเนี่ย พ่อจะไม่หลงลูกชายได้ไงเนาะ จุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บแก้มหน่อยโอ้ยมันจุ๊บแก้มไอ้ตัวเหม่งโง่เหม่งพ่อ หัวเหม่งพ่อนะลูก หัวเหม่ง ทันงอกเหรอทันงอกเหรอทันงอกเหรอลูก ทันงอกให้พ่อเหรอลูก เฮ้ย อะไรอยู่ใส่ตาพ่อเนี่ย แสดงมีคนขี้ใส่หัวพ่อแล้วมั้งเนี่ย ขี้ป่ะเราอ่ะมาจุ๊บแก้มดิป่ะเนี่ยจุ๊บแก้มหน่อย จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มหน่อยเร็ว ลงมาจุ๊บแก้มก่อนเดี๋ยวเนี่ย แก้มอยู่นี่ นี่แก้มอยู่นี่อ่ะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เออตรงนี้นี่เออจุ๊บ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 หน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บโอ้ยไปไหนลูก จิริสวัสดีสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีก่อนครับสวัสดีนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ จิ๊ดริดสวัสดีครับยังจิ๊ดริดสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับหน่อย หันหน้าสักกล้องก่อนเอ้ยตกเอ้ยไปไหนไปไหน นี่หันหน้าเข้ากล้องก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเออโอเค